ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 นายกนกพล หิรัญวิริยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัชดาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ประชุมสร้างความเข้าใจกับครูและคณะกรรมการสถานศึกษา วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ผลการดำเนินการ สถานศึกษาดำเนินงานตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาครูและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ ผู้เรียน100%ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานการเรียนรู้ตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนและปฏิบัติการสอน มีการประชุม PLC วิเคราะห์หลักสูตรวิเคราะห์ผู้เรียน มีการจัดทำสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ผลการดำเนินการโดยใช้กระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาตามกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูทุกคนนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการประกอบการเรียนการสอน ผลการดำเนินการสถานศึกษา สถานศึกษานำรายงานผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาไปปรับปรุง ทำให้การจัดการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา วางแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาด้วยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ครูทุกคนได้รับการนิเทศ 100% ดำเนินการ PLC พัฒนาส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูจัดทำนวัตกรรมการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ ผู้เรียน100%ได้รับการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรสถานศึกษา 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สถานศึกษามีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ผลการดำเนินการสถานศึกษามีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจนโดยผ่านการประชุมหารือ และการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทุกคน 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดตั้งสภานักเรียน กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาทั้งในและนอกสถานศึกษา กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ผลการดำเนินการผู้เรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ผ่านกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลายจนเกิดทักษะที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% อบรมและให้การดูแลผู้เรียนอย่างใกล้ชิด มีมอบทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาคกสศ ผลการดำเนินการ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง มีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง โรงเรียนดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้อย่างมีคุณภาพตามแผนงานที่กำหนด 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการนำรูปแบบการบริหารงานเชิงคุณภาพมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ผลการดำเนินการ การบริหารงานในสถานศึกษาดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษานำนวัตกรรมรัชดาภิเษกโมเดล มาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการศึกษา การจัดการศึกษาภายใต้วงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA เพื่อสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ การดำเนินงานสถานศึกษามีการพัฒนาทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นและสนับสนุนให้ความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดี 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนในชุมชนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีเครือข่ายในการพัฒนาด้านการศึกษาและรับการสนับสนุนเป็นอย่างดี 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้แข็งแรงปลอดภัย ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่และการให้บริการด้านวัสดุอุปกรณ์ ครูนักเรียนผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการรับบริการ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการทางด้านวิชาการ พัฒนาตนเองตามหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง นำความรู้จากพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5.2 การนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา โดยการสร้างนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รัชดาโมเดล การพัฒนาส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน นำมาแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ และสามารถเป็นแนวทางให้กับสถานศึกษาอื่นได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 4. ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งนำแนวคิดการจัดการเรียนรู้ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ขั้นการวางแผน ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ ในการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนรัชดาภิเษก 2. ขั้นการดำเนินงานตามแผน สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการ ทดลองใช้กลยุทธ์ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ที่เหมาะสม และตรวจสอบหาคุณภาพของกลยุทธ์ 3. ขั้นการประเมินผลการดำเนินการ ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนรัชดาภิเษก 4. ขั้นการพัฒนาปรับปรุง รวบรวมสรุปผลข้อมูลเพื่อสรุปผลการดำเนินกิจกรรม อภิปรายผลการแก้ปัญหาและเสนอแนะแนวทางในการพัฒนา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ ร้อยละ 80 ของครูผู้สอน มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ 1 ผู้เรียนระดับประถมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น มีพื้นฐานภาษาไทยบูรณาการกลุ่มสาระอื่นกับวิถีชีวิตของผู้เรียน ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ผู้เรียนอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขคล่อง และได้พื้นฐานภาษาไทยบูรณาการกลุ่มสาระอื่นกับชีวิตของผู้เรียน